เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนายตาวัชเชอร์กับเกม Genshin Impact กันเองนะผมแน่นอนคราวนี้เราจะมา คุยเกี่ยวกับเขาเรียกเดี๋ยวปริศนาปวดหัวของเกาะโมนานั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะรวบเฉพาะอันที่ดูแล้วน่าจะปวดหัวนะแต่ไหน คิดว่าง่ายๆผมก็จะปล่อยผ่านไปเพราะฉะนั้นอาจจะมีไม่ครบนั่นเองนะครับผม ก่อนเราจะไปดูกันนะครับผมเรามาดูของที่เป็นกลไกของด่านบนเกาะโมนานก่อนนะครับผมก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีเสาพวกนี้ใช่ไหมครับผมเสาพวกนี้จะมีอะไรก็คือสมมติอันนี้เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับผมถ้าเรายิง จะเห็นได้ว่าเห็นไหมมีเมฆเพิ่มขึ้นแล้วถ้าเกิดเราเดินออกไปข้างนอกนะครับผมเกาะก็จะมีหมอกเยอะขึ้นนั่นเองอันนี้จะเป็นไว้สลับไว้มองหาพวก สัตว์ที่เป็นเรืองแสงสีม่วงนั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวไปเห็นในตอนที่ผมหาของแน่นอน
Okay.
ส่วนสีฟ้านะครับผม ก็คือธาตุน้ำเมื่อเรายิงธาตุน้ำนะครับผม ทั้งเกาะก็จะเป็นฝนตกนั่นเองนะครับผมส่วนไอ้พวกฝนตกเนี่ย มันจะมีของบางอย่างที่อยู่กลางน้ำแล้วมันจะสะท้อนเห็นเป็นของมาเก็บได้นั่นเองนะครับผม อีกอันก็จะเป็น ลมนะครับผมลมก็คือถ้าเราใช้ปุ๊บเห็นไหมครับจะมีเสาลมขึ้นมาเพื่อช่วยในการบินนั่นเองนะเพราะฉะนั้นบางทีเจอที่สูงๆแล้วเราเปลี่ยนเป็นพื้นที่ลมมันก็จะช่วยให้เราบินขึ้นไปได้นั่นเอง อย่างนี้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็เป็นไฟก็คือง่ายๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นสว่างๆเหมือน ปกตินะครับผม โล่งๆโอเคก็จะประมาณนี้แล้วก็จะมีอีกอันนึง นั่นก็คือไอ้ตรงพื้นตรงนี้นะครับผม ซึ่งพื้นอันนี้นะครับผมไอ้ดำดิ่งสู่พื้นน้ำเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปร่างเกาะซึ่งอันนี้เราจะเป็นเกาะอันนี้ถือว่าเป็นเกาะหนึ่งนะครับผม เมื่อเรากดลงไปนะครับผม ขอหาสัมผัสก่อน เกาะก็จะเปลี่ยนรูปร่างฉากก็จะเปลี่ยนรูปร่างเช่นเดียวกันนะครับผมเห็นไหมครับรูปร่างเกาะจะเปลี่ยนไปด้วยนะ อันนี้คือว่าเรารู้กันแล้วนะว่าเกาะ1กับเกาะ2หน้าตาต่างกันแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายังไงนะซึ่งจริงๆมันจะมีไอ้ตรงที่วาร์ปตรงจุดเนี้ยมันจะมีจุดอื่นนะครับผมที่มันจะเปลี่ยนไปที่เกาะอื่นนะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวคนละส่วนซึ่งอันเนี้ยจะอยู่ใกล้กับทางวาร์ปที่เราวิ่งมาด้านขวานั่นเองนะเพื่อเปลี่ยนเกาะไป1กับ2นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราดูกันเลยแล้วกันอันไหนที่ ชวนปวดหัวนะครับ เริ่มแรกจากที่เราเคยเคลียร์ของเฟสฟาตุยแล้วก็จะจำได้ว่าตรงกลางฉากนะครับผมมันจะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเราจะเริ่มตั้งแต่ quest นี้เลยแล้วกันนะครับผมเราไปอ่านหนังสือก่อนนะครับผมแล้วก็จะ mark ทางไปให้นั่นเองนะครับ แล้วคราวนี้เราเปลี่ยนรูปแบบเกาะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมแล้วก็มาตรงกลาง ตรงกลางมันจะมีห้องว่างอยู่ให้เข้าไปเราจะโดนประตูกับดักปิดแล้วเราก็แค่จุดไฟตามทิศทางที่เราใช้ vision มองนะครับผม หลังจากตรงนี้เสร็จแล้วผมก็เปลี่ยนเกาะกลับเป็นอย่างเดิมนะครับแล้วก็บินกลับไปที่เดิม ก็จะบอกได้ว่าเนื้อเรื่องในหนังสือได้เปลี่ยนไปแล้วนั่นเองแต่ว่ามันก็จะมีม้าทางเดินไปต่อนะครับผม คราวนี้เขาจะ mark มาที่เกาะไกลๆนั่นเองนะก็ให้เรานั่งเรือไปแต่จริงๆมันจะมีทาง warp นะซึ่งอันนี้ผมนั่งเรือไปนะครับผม เมื่อเรามาถึงนะผมจะมีรูตรงกลางให้โดดลงไปนะครับผมตรงข้างล่างนี้เราก็จะเจอ puzzle เลยแล้วก็วิธีแก้ puzzle นะครับผมก็ทำแบบของผมเลยนะซึ่งเราต้องปีนกำแพงเข้าไปในรูก่อนเพื่อไปตีอันนั้นก่อนนะครับผม
旅の収穫だね。
และเราก็เข้าจากทางรูนั้นครับเดินตรงเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนมาถึงจุดที่ผมเจอจะมีหินก้อนใหญ่ขวางอยู่ก็พังหินก้อนนั้นซะ แล้วคราวนี้ก็จะมีทางต่อเราก็เดินเข้าไปอีกนะครับผม ซึ่งตรงจุดนี้จะมีกุญแจอยู่อย่าลืมเก็บไปด้วยนะครับผม เข้ามาข้างในสุดนะครับผมจะมีศัตรูฆ่าให้หมดตามระเบียบแล้วก็ไปอ่านหนังสือนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมเขาจะกลับมาที่หอคอยตรงกลางให้โดดออกมาข้างนอก มันจะมีรูให้เข้าข้างในกำแพงนั่นเองนะครับผมแล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อมาถึงจุดที่มีประตูกั้นให้ใช้กุญแจที่ได้จากครั้งที่แล้วเปิดเอานะครับผม ตรงนี้ก็จะมีพัซเซิลซึ่งที่ผมทำก็คือตีให้เสร็จก่อนที่จะหมดเวลามันก็ผ่านนะครับผม
うん、実に幸運な一日だ。
และเมื่อตรงเข้าไปเราก็จะเห็นได้ว่ามีดวงดาวให้เก็บ แต่ตอนนี้ยังเก็บไม่ได้ครับผมปล่อยผ่านไปก่อนนะครับผม
Okay.
เดินเข้าไปจะมีประตูให้เข้าไปประตูก่อนนะครับ ข้างในประตูจะมีที่จุดไฟนะครับผม แต่จะมีอยู่2จุดที่ต้องใช้ลมพัดออกก่อนนะครับผม แล้วก็จุดไฟตามลำดับของวิชั่นนะครับผม
いざ勝負。
ซึ่งเสร็จแล้วให้เราถอยกลับออกมานะครับผมเราก็จะเป็นเนื้อเรื่องต่อนั่นเองนะ ก่อนที่จะไปต่อเนื้อเรื่องนะครับผมตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าเวลาย้อนกลับนะครับผม ซึ่งตรงนี้จะมี puzzle ซึ่งให้เราลงไปเอาลูกดาวข้างล่างก่อนนะครับผมแล้วก็เอาออกที่ด้านข้างให้มาอยู่บรรจบกันก่อนที่เวลาจะหมดนะครับผมเมื่อมาถึงปุ๊บกล่องก็จะเปิดและเราจะสามารถเก็บดวงดาว2ลูกแรกได้นั่นเองนะครับผม
みんなも。
หลังจากนั้นให้ออกมาด้านข้างของหอคอยครับผมจะมีที่วาร์ปอยู่มันจะพาเรากลับไปวาร์ปที่เกาะเดิมแล้วคราวนี้เราก็วิ่งกลับเข้าไปนะครับผมจนเจอหนังสืออ่านก็จบ หลังจากนั้นเราก็ต้องนั่งเรือไปทิศทางที่เขาต้องการนั่นเองนะครับอันนี้เขาจะมีชี้อยู่แล้วเพราะงั้นไม่น่าจะหลงกันนะครับ แล้วคราวนี้ให้เรากลับขึ้นไปที่ยอดหอคอยนะครับผมมองขึ้นมาจะเห็นสัญลักษณ์รูปดาวนะครับผมให้เราเรียงดาวเป็นรูปนั้นนะครับ เสร็จแล้วในกล่องเปิดออกมาจะมีดวงดาวนะครับผมให้วิ่งตามไปขึ้นเรื่อยๆนะครับผมมันจะมีแท่นอยู่ตรงนั้นนะ
思ってもない収穫だ。
ซึ่งถ้าเราเล่นมาครบได้ทั้งหมด3อันเราใส่เสร็จปุ๊บจะมีทางเดินขึ้นไปข้างบนอีกนั่นเองนะครับ ขึ้นมาบนสุดจะมีกล่องนะครับผมแล้วเราก็ต้องเตรียมเมนูตัวนี้มาด้วยนะครับผมเพื่อมาวางเพื่อผ่าน
思ってもない収穫だ。
quest ต่อไปนั่นเองนะ คราวนี้ตรงจุดที่เราวางไก่นะครับผมบนเสาจะมีดวงดาวให้เก็บเพราะฉะนั้นอย่าลืมปีนขึ้นไปเก็บด้วยนะครับผม ถัดมาตรงพื้นรอยแยกที่มันบินอยู่นะครับผมเราจะสามารถไปเก็บดวงดาวอีกดวงหนึ่งได้ด้วยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็กลับไปที่เดิมนะครับที่นั่งเรือไปแต่ไงเขาก็มีพื้นที่ชี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งมาถึงตรงจุดนี้ quest นี้ก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งในห้องตรงหอคอยอันนี้ผมอาจจะยังพูดช้าเกินไปนะครับผมก็คือ มันจะมี puzzle ให้นั่นเองนะครับผมที่ให้จุดโคมไฟ ซึ่งให้เราไปทำลายกำแพงข้างในก่อนนะครับผมเราจะเห็นว่ามีโคมไฟอยู่ แล้วเราก็จุดโคมไฟให้ทันเวลานั่นเองนะครับผมเราก็จะผ่าน puzzle นี้แล้ว จากนี้เราจะเริ่มมาเก็บดวงดาวนะครับผมในเกาะแรกของโมนาซึ่งก็คือเกาะที่ไม่มีหอคอยนั่นเองนะครับผม มาตรงจุดนี้นะครับผมเราจะเห็นได้ว่ามีโคมไฟอยู่ตรงนี้นะแต่จุดเราจะไม่ติดนะครับผมข้างหน้าจะมีดวงดาวอยู่เราสามารถไปสัมผัสแล้วก็วิ่งตามดวงดาวไปเรื่อยๆนะครับผม มันจะพาไปถึงที่มีคบไฟนั่นเองแล้วก็จะมีหีบอยู่ซึ่งอันนี้จะเป็น puzzle เมื่อเราย้อนกลับไปดูนะครับผมมันจะเห็นตำแหน่งที่ไฟติดอยู่นั่นเองให้จำพื้นที่ไว้นะครับผมแล้วเราก็จะแก้ puzzle จากตรงจุดนั้นนั่นเองนะครับผม
これ、また新しい宝物を見つけたよ。
จริงๆดวงดาวอันนี้นะครับผมเราโดดลมขึ้นมานะครับผมเราจะเห็นสัญลักษณ์3ตัวนั้นใช่ไหมครับผมดวงดาวมันจะอยู่ตรงแพลตฟอร์มตรงนั้นนะครับข้างๆซึ่งผมลืมอัดไว้นั่นเองนะต้องขออภัยไว้ด้วยอยู่ตรงนั้นแหละ ซึ่งสัญลักษณ์อันที่แล้วที่เราเห็นนั่นก็คือให้เรากลับมาอีกเกาะหนึ่งนั่นเองนะครับผมให้เรามาใส่สัญลักษณ์ให้เหมือนกันคราวนี้เราก็จะเปิดกล่องตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผม จากจุดเมื่อกี้นะครับผมตรงกำแพงจะมีดวงดาวใช่ไหมครับผมจะมีจุดให้สัมผัสแล้วก็วิ่งตามมันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม จุดที่มันสิ้นสุดจะมีแท่นให้เหยียบนะครับผมเราจะสามารถเก็บตรงนั้นได้แล้วเหยียบไปปุ๊บเราจะเห็นสัญลักษณ์ดวงดาวแล้วจะมีอันนึงที่ไม่มีเส้นขีด ให้เราไปตรงจุดๆนั้นนะครับผมจะมีกล่องสมบัติอยู่1กล่องนะครับ คราวนี้เรามาจุดตรงที่ผมไปนะผมแล้วเราอย่าลืมเปลี่ยนให้เป็นบรรยากาศหมอกนะครับผมเพื่อให้ตามหาสัตว์ที่ส่องแสงแล้วคราวนี้เราก็จะวิ่งตามไปเรื่อยๆจนสุดนั่นเองนะครับผม เมื่อไปถึงจุดบนสุดนะครับผมเราจะได้เกาะแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าตามทางที่เราวิ่งผ่านจะมีสัญลักษณ์ธาตุนั่นเองเมื่อเรากลับไปอ่านแท่นนะครับผมมันจะบอกว่าให้เรียงลำดับนะครับผมก็เรียงลำดับตามของผมได้เลยก็คือ ไฟลมน้ำแข็งและน้ำนั่นเองนะครับ แต่ถ้าว่าในจุดนี้นะผมส่วนใหญ่อาจจะมีปัญหาในการที่ว่าทำไมจุดเราไม่ติดสักทีนะครับผมอย่าลืมเคลียร์ให้แท่นทั้งหมดไม่มีรูปดาวบนหัวก่อนนะครับผมเราค่อยจุดแท่นตามธาตุที่บอกไว้นะครับผม
次の仕事は？
หลังจากนั้นมันจะมีวาร์ปโผล่ข้างบนให้เราใช้ธาตุลม บินขึ้นไปนะครับผม
6308式ユニット。
นี้มันจะโผล่มากลางอากาศแล้วจะมีกล่องให้เก็บ1กล่องแล้วก็จะมีดวงดาวให้เก็บ3อันนั่นเองนะครับผม
よかった。素材がたくさん。
จุดถัดมานะผมจะมีถ้ำเล็กๆซ่อนอยู่นั่นเองนะครับผมให้จัดการศัตรูแล้วก็เก็บได้เลยนะครับ ตรงนี้แถวหอคอยก็จะมีอีก1เม็ดนั่นเองนะครับผมก็ใช้ธาตุลมช่วยบินก็ได้หรือจะล่อนจากข้างบนลงมาก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้มันจะซ่อนอยู่ในหินนะครับผมให้ตีหินให้แตกแล้วก็ตามไปจุดที่มันลอยอยู่ข้างบนนั่นเองนะครับผมเราก็จะเก็บได้
やあ、諸行無常。えい。えい。やあ。
อันนี้จะอยู่ตรงใต้โขดหินข้างล่างครับ จะใกล้ๆกับสลักธาตุน้ำนั่นเองนะครับผมจะมีศัตรูเฝ้าอยู่จัดการซะเราก็จะเก็บดวงดาวได้นั่นเองนะครับ ซึ่ง2อันนี้นะครับผมให้กลับไปที่แท่นตรงกลางให้เปลี่ยนเป็นธาตุลม ในฉากก็จะมีลมตัวช่วยเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วให้ไปตรงจุดที่ผมไปนะครับผม มันจะสามารถบินขึ้นไปได้ เก็บตรงนั้น1อันนะครับผม แล้วจะล่อนไปได้อีกจนถึงอีกเม็ดหนึ่งนั่นเองนะครับผม คราวนี้เราก็จะเก็บดวงดาวได้ทั้งหมด 18 ดวงนั่นเอง ซึ่งเราใช้เปิดตรงกลางไป 8 ดวง เพราะฉะนั้นตอนสุดท้ายเราจะเหลือเพียง 10 ดวงนะครับผม ซึ่งยังไม่รู้เอาไปทำอะไรต่อได้นะครับ นี่เราก็จะมาเก็บกล่องทั่วไปนะครับผม ก็อันนี้จะเป็นการยิงธาตุน้ำใส่ให้ฝนตก แล้วตรงพื้นจะมีกล่องอยู่ เราสามารถไปกดเก็บได้นั่นเองนะครับ
宝箱も、じゃああなた。思ってもない収穫。
ส่วนแท่นตัวนี้นะครับผมก็ตีให้กลายเป็นเลข9นะครับผม
よ。ふ。宝箱、使える。
ตรงจุดนี้จากที่เรามีดวงดาวทั้งหมดเราสามารถใส่ให้ครบได้นั่นเองนะครับผม แล้วจะมีดวงดาวให้เราวิ่งตามไปเรื่อยๆนะครับผม
散乱せし財に言葉なき手がかり。
よし。
เมื่อไปถึงจุดบนสุด มันจะให้กดสัมผัสแล้วคราวนี้เราก็จะวาร์ปไปอีกที่หนึ่งนั่นเองนะ ท่านจุดนี้สามารถจุดตามของผมได้เลยนะ แต่ puzzle เขาก็คือเนื่องจากตำแหน่งบนสุดลากลงล่างสุดนั่นเองนะครับ
キラキラしてる。
ส่วนอันนี้นะผมจะเห็นได้ว่าดาวอยู่ซ้ายและขวาแล้วก็ซ้ายซ้ายแล้วก็ขวานั่นเองนะครับผม
地下にも宝箱が埋まってないかな。
นี่ก็จุดเรียงตำแหน่งตัวดวงดาวนั่นเองผมก็จะเป็นซ้ายสุดขวาสุดตรงกลางแล้วก็ซ้ายสุดแล้วก็ขวาสุดนั่น
地下にも宝箱が埋まってないかな。
และตรงนี้เรามาเปลี่ยนให้เป็นหมอกก่อนนะครับผมวิ่งไปนะครับผมจะเจอวิญญาณสัตว์อยู่3ตัวให้เรียงวิญญาณสัตว์ให้ยืนอยู่ข้างกล่องทั้งหมด3ตัวกล่องนี้ก็จะเปิดนั่นเองนะครับผม ส่วนตรงจุดนี้นะครับผมเมื่อเรายิงให้เป็นธาตุน้ำแข็งนะผมเราจะเห็นสัตว์วิญญาณอยู่1ตัวให้วิ่งตามไปเรื่อยๆเมื่อไปสุดทางมันจะกลายเป็นโคมไฟให้เราจุดทั้ง4อันเราก็จะได้กล่องนั่นเองนะครับ เอาละครับผมนี่ก็น่าจะเป็น quest ทั้งหมดที่ผมคิดว่าเป็น quest ที่เป็นตัวเจ้าปัญหาของบนเกาะโมนานั่นเองนะครับผมซึ่งจริงๆมันยังมีกล่องเล็กกล่องน้อยอยู่นะแต่ผมคิดว่าไม่ได้ยากเกินความสามารถของท่านผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลข้อใดผิดพลาดต้องฝากเข้าไปและฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับผมว่าพลาดตรงไหนไปบ้างและท่านผู้ชมท่านไหนที่ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเกม Genshin Impact กันต่อไปนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย